โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ผมจะมา สู่กับรายการใหม่ของเราครับทุกคน ก็คือรายการสอนแคสเกมเนาะ โอเค วันนี้ผมจะมาใช้ ผมจะมาสอนใช้แอปล่าสุดเนาะที่ผมใช้ในการเล่น Minecraft ก็คือมันชื่อแอปว่าแอป Toolbox นะครับทุกคน เป็นแอปที่ ทำให้ผมสามารถ ต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดได้แบบเรียลไทม์ครับทุกคน แบบเรียลไทม์คือยังไงก็คือ ผมไม่ต้องกดเมาส์ค้างเพื่อหันซ้ายหันขวา ผมสามารถเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วมันหันซ้ายหันขวาได้เลย โอเคเราก็ให้เราไปโหลดแอปนี้นะครับทุกคน แอปที่ชื่อว่า Toolbox มันมีอยู่ใน Play Store แล้วมันจะรองรับเวอร์ชันใหม่ๆนะ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปที่แอปเลย เดี๋ยวแอปอ่ะ มันจะพาเราเข้าไปที่เกมเองครับทุกคน ก็จะมีหน้าตานี้ขึ้นมาเนาะ เรามาดูการตั้งค่าของมันกัน กดเข้าไปที่แอป อันนี้ ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ เท่าที่ผมรู้ก็คือ Render แล้วก็ตรงนี้ Minimap ก็คือเดี๋ยวมันจะมี map ขึ้นมาตรงนี้ ก็คือ Minimap แล้วก็ เอช พี ตรงนี้ก็คือ เอช พี ตรงที่ว่า ในคลิปของผมที่พวก monster มันมีอันนั้นนะ แล้วก็อันนี้เป็นการซูมนะครับทุกคน ผมก็รู้ คร่าวๆอันนี้ก็เป็น command นะ อันนี้เราก็ต้อง ตั้งเอา อันนี้ก็เป็นคำสั่งต่างๆมั้ง แท็บ teleport แล้วก็มี speed มีอะไรต่างๆนานา เราก็สามารถปิด ปิดอันนี้ออกไปได้นะครับทุกคน โดยการกดเข้าไปทีหนึ่ง โอเค มันจะ ยังไง โอเคครับทุกคน ตอนนี้มันเข้ามาที่แอปแล้วเนาะ สมมติเราจะปิดอันนี้ให้เรามาตรงนี้ครับทุกคน รูปฟันเฟือง กดตั้งค่าไป เราก็สามารถลดลงมา ให้มัน มองไม่เห็น แต่ให้เราจำไว้ว่า เราอะกดตรงไหน สมมติเรากดตรงนี้เราก็กดตรงนี้นะครับทุกคน เสร็จแล้ว ก็ต้อง ล็อกอินเนาะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน skin ให้เรียบร้อย โอเคครับทุกคน มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะช้าๆหน่อยเนาะ แต่ว่า ก็อย่างว่าแหละเราก็รอไป เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวรอ skin ผมโหลดแป๊บนึง โอเคเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมาสอนอันนั้นแล้วกัน สอนอะไรวะสอนใช้แอปที่ผมใช้อัดหน้าจอครับทุกคน ว่ามันใช้ยังไงเนาะแบบละเอียดเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ากันมาในเกมแล้วจะสังเกตว่ารูปเมาส์มันหายไปนะครับทุกคนก็คือผมสายว่านหันซ้ายหันขวา เปิดอะไรได้ปกติโดยการกด ที่คีย์บอร์ดนะครับทุกคนแล้วก็สามารถกด สมมติสมมติครับอะไรให้ดูเลย ครับ prismarine ก็กด shift กด prismarine ก็จะ craft มารวดเดียวเลย <coughs> โอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเปิด minimap ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยว เปิด minimap minimap อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรง render มั้ง เปิด minimap ปกติถ้าสมมติเราโหลดมาครั้งแรกอะทุกคนมันจะเปิดอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ minimap นะครับทุกคนก็คือ ในส่วนที่ผมอยู่เนาะแต่ผมไม่แนะนำให้เปิดนะสำหรับมือถือที่มันไม่แรง เพราะว่ามันจะทำให้เกมเราแหลก เกมผมขอปิดไปเลยแล้วกัน ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตรง เอช พี นะครับทุกคนก็ แล้วแต่ว่าใครอยากเปิดหรือไม่อยากเปิดเนาะ โอเคในส่วนของขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรามาดูในการตั้งค่านะครับทุกคนขอเข้ามาในห้องก่อน ให้เราไปที่ setting วิธีเล่นกับคีย์บอร์ดนะนี่ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยเท่าที่ผมรู้นะแบบละเอียดเท่าที่ผมรู้ กดมาที่ ตรงเนี้ย keyboard and mouse เปิดตรงนี้ครับทุกคนปกติมันจะปิดอยู่เนาะ Full Keyboard Gameplay เสร็จแล้วใช้ลูกกลิ้งเลื่อนลงมา ตรงนี้ Use Item Place Block ก็คือการกดวางไอเทมนะครับทุกคน ผมจะใช้เป็นปุ่มคลิกขวาไอ้คลิกซ้าย ปุ่มคลิกขวาผมใช้ไม่ได้นะ แต่มือถือบางเครื่องอาจจะใช้ได้ แต่ของผมใช้ไม่ได้เนาะ ก็ ให้เรากดไป สองที ถ้ามันเป็นปุ่มอื่นให้เรากดไปสองที มันก็จะกลายเป็น button หนึ่งก็คือปุ่มคลิกซ้าย Drop item ผมยังใช้เป็นปุ่ม Q นะครับทุกคน โอเคในส่วนตรงนี้ก็คือแถบเลขข้างบนครับทุกคน จนถึงเลขเก้าเลย เราจะเปลี่ยน ช่องตรงเนี้ย มันจะมีช่องเก็บของเราใช่ไหมตรงเนี้ย ก็สามารถใช้ช่องข้างบนได้ Inventory ผมเปลี่ยนเป็นตัว C นะครับทุกคน Inventory ก็คือเปลี่ยนเปิดกระเป๋าเนาะ แล้วก็อันนี้ ข้างล่าง Inventory จะเป็นการปรับมุมมอง ปกติมันจะเป็นปุ่ม เอฟ ห้า แต่ผมเปลี่ยนเป็นปุ่ม F เนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้มือ อันนี้เป็นการบินก็ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทุกคน ตรงนี้ลุกนั่งก็ใช้เป็นปุ่มชิปเหมือนเดิม <coughs> อันนี้ก็เป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับทุกคน Mob Effect กดแท็บ อันนี้ Mob Effect ผมไม่รู้เหมือนกันนะ Open Chest เปิดกล่องกดตัว T นะ อันนี้มันตั้งไว้อยู่แล้วเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เหมือนจะหายไปอันนึง ตัว E โอเคตัว E E จะเป็น Attack นะครับทุกคน ปกติ E จะเป็นปุ่มเปิด Inventory นะ แต่ผมเปลี่ยนเป็นตัว E เพราะว่า คือถ้าสมมุติเราเปลี่ยนตรงนี้ครับทุกคน เป็นเอา Attack มาไว้ที่เมาส์ มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมสำหรับผมผมคิดว่าเอา Attack เอาโจมตีมาไว้ตัว E ดีกว่า แล้วก็เอาปุ่มวางบล็อกไปไว้ตัวเมาส์ซ้าย หรือเครื่องไหนที่ใช้เมาส์ขวาได้ก็ดีไปก็ใช้ Attack เป็นเมาส์ขวาก็ได้ ใช้วางบล็อกเป็นเมาส์ซ้าย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการตั้งค่านี้ก็เป็นความเร็วเนาะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองให้ดู นี่ผมคลิกเมาส์ขวานะครับ เป็นการเปิดประตูเนาะ แล้วก็สามารถกินอาหารด้วยเมาส์ขวา แต่ว่าเวลาผมทุบบล็อกอะ ผมต้องกดตัว E อ้าว ร่วงหายไปเลย สาธิตปุ๊บต้องเอาใหม่ โอเค ปิดไปนะครับทุกคน อันนี้ก็คือ ถ้าเป็นการ attack เนาะ เดี๋ยวผมจะไปตี slime ให้ดู slime slime ใช้ตัว E นะครับทุกคน ถ้าใช้ตัวอื่นมันจะค่อนข้างไกลมือเนาะ ตัว E มันจะอยู่ข้างตัว W ครับทุกคน มันจะกดค่อนข้างง่าย ในช่วงแรกเราจะเล่นไม่ค่อยคุ้นนะ แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวอ่ะ มันก็จะดีเองนะครับทุกคน <coughs> โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของการตั้งค่าอะไรต่างๆนานาเนาะ อันนี้ก็เป็นฟาร์ม Guardian ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่า เอ ไอ ของมือถือมันค่อนข้างงองแงงครับทุกคน ก็คือผมใช้เวลา เอ เอฟ เค นาน แต่ว่าผลผลิตมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรหรอก มันไม่เหมือนบนคอมเนาะที่ว่า คือ เอ ไอ บนมือถือครับทุกคน มันจะรวมหมดเลยนะ มันจะไม่ใช่แค่ว่า Guardian มันจำกัดการเกิดเท่าไหร่ ถ้ามันมีสลาม มีอะไรอยู่รอบๆเนี่ย มันก็จะรวมกลายเป็นหมดเลยว่า มัน มันจะรวมกลายเป็นว่ามันคือสิ่งมีชีวิตอันเดียวกัน แล้ว อันอย่างอื่นมันจะไม่เกิดนะครับทุกคน โอเค คลิปนี้ผมขอแถมนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน สำหรับตรงนี้เนาะ อันนี้ผมอาจจะไม่ทำร้านค้านะครับทุกคน เพราะคิดว่า ผมจะเปลี่ยน ถ้าสมมุติผมเปลี่ยนจุดฆ่าการเดียนแล้ว เดี๋ยวผมขอลองวิธีนี้ก่อนแล้วกัน ขอแถมเอาชีวิตรอดนิดนึงนะครับทุกคน เผื่อมีคนคิดถึงนะ โอเค ขอแถมเอาชีวิตรอด นี่เก็บไป เอา เอาอะไร เอาไม้ออกมาหน่อย ผมจะทำอันนั้นนะครับทุกคน ทำแคมป์ไฟ ผมจะใช้แคมป์ไฟในการฆ่าการเดียนนะครับทุกคน แคมป์ไฟ craft ไงวะ แคมป์ไฟมัน craft ยังไงเรา แคมป์ไฟ ต้องมีไม้ ที่ไม่ใช่ไม้ plank เนาะ โอ้ย ในช่วงแรกๆมันก็จะใช้ยากครับทุกคน แต่เราใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะคุ้นเองดีกว่า เรามากดเมาส์ค้างเนาะ โอเคทำแคมป์ไฟมา เก้าอัน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตรงนี้กัน ถังน้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับทุกคน ตรงเนี้ย เลเวลผมมันหายไปเนาะ คือผมตกลาวาตายครับทุกคน ลาวาอะไรเหรอ ลาวาฆ่าการเดียนนั่นแหละ ผมตกลาวาตาย ปีกผมหายเลยครับทุกคน ก็คือถามว่าซีเรียสไหมเรื่องปีกหายก็ไม่ซีเรียสหรอก ไม่มีก็ไม่ใช้ครับทุกคน ไม่มีเราก็จะเดินเอาเนี่ยแหละ โอเคตรงนี้เราทุบออกไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาลาวาออกเนาะ ผมจะไม่ใช้ละ ผมจะใช้แคมป์ไฟในการฆ่าการเดียนแทน โอเคเอาอันนี้ออกไปเลย กระจกอยู่ในตัวนะ กระจกมีอยู่สองอันในตัว โอเคเราก็ทุบตรงนี้ออกไปเลยนะครับทุกคน คือผมรู้สึกว่า เอ ไอ Guardian ในมือถือมันค่อนข้างแปลกๆ ผมอาจจะคิดไปเองหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่า เอ ไอ มันค่อนข้างเอ๋อๆครับทุกคน คือปกติอะถ้ามันตกลงมาจากระยะตรงนั้นอะแล้วมันโดนลาวาลงมาด้วยอะยังไงมันก็ต้องตายครับทุกคน แต่ในมือถือมันไม่ตายนะ ผมก็เลยค่อนข้างเซ็งโลกอยู่ตอนที่สร้างเสร็จ เอาเคียวถังลาวา เอาถังมาตักลาวาออกไป ตรงนี้อุดไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดใช้งาน ก็คือผมจะใช้แคมป์ไฟ ตอนแรกอะผมนึกไม่ออกหรอกว่าผมจะใช้อะไร ผมก็ใช้ไปทั่วเลย แต่ลืมนึกไปเลยว่า เฮ้ย ตอนที่เราสร้างฟาร์มเหล็กอะ เราใช้แคมป์ไฟในการสร้างนะ แล้วมันทำให้เราฆ่า guardian ได้จริงๆ อันนี้ผมทุบออกไป ผมตกลาวาตรงนี้แหละครับทุกคน คือผมเก็บลาวาออกนะ แล้วผมก็เผลอร่วงลงมา แต่ว่าลาวามันยังไหลไม่หมดไง ก็เลยร่วงลงมาหาทางขึ้นไม่ได้ คิดอะไรไม่ออก สุดท้ายก็ตาย ที่คงที่ขุดไปหมดเลย ดีนะว่าผมมีที่ขุดหลายอันเนาะ สำหรับคนอื่นเขาคงจะเลิกเล่นไปแล้วล่ะ แต่สำหรับผมก็ยังเล่นอยู่เนาะ เพราะว่าใน เวิลด์นี้ในโลกนี้ผมจะทำการเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อย อี พี เนาะ โอเค เราจะใช้แคมป์ไฟวางอย่างนี้เลยนะครับทุกคน แคมป์ไฟวาง แต่ผมคิดอย่างหนึ่งว่ามันไม่น่าได้ปลาดิบหรอก มันน่าจะได้แต่ปลาสุกอะ ในความคิดผมนะ คือมันใช้ลาวามันไม่ตายครับทุกคน แล้วมันได้ผลผลิตไม่เต็มที่อะผมว่า โอเคเราได้อย่างนี้ละ กระจกมาปิดไว้เหมือนเดิมครับทุกคน เอากระจกปิดไว้เหมือนเดิมเนาะ ถ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลายๆคนใช้กันหรือเปล่าเล่นกันหรือเปล่าไอ้ฟาร์ม guardian เนี่ยแต่ผมทำนะ เพราะผมแค่อยากลองเฉยๆว่าในมือถือเนี่ยมันทำฟาร์ม guardian ได้เหมือนบนคอมไหมโอเคครับทุกคนตรงนี้เราทุบออกไปเลยเนาะ ก็เดี๋ยว guardian มันจะร่วงลงมาตรงนี้เอง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูว่า guardian มันจะร่วงลงมาหรือเปล่า มันเป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคน มันไม่ยอมร่วงลงมาเห็นไหม ก็เลยคิดว่า โอเคมันร่วงลงมาละมันได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับทุกคน ใช้แคมป์ไฟเพราะว่ามันสามารถดูดไอเทมออกจากแคมป์ไฟได้นะ ไอเจ้า hopper เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าตัวอื่นมันร่วงลงมา มันจะเป็นยังไง แต่ตัวเมื่อกี้มันร่วงลงมาแล้วมันตายเนาะ ร่วงลงมาหน่อยสิเพื่อน ผู้ชมรออยู่นะ โอเคครับช่างมันเถอะ ขึ้นมาข้างบนดีกว่า เนี่ยครับทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ มันไม่ยอมร่วงลงไป ไม่น่าจะเป็นกับประตูรั้ว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าคลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะทุกคน ผมขอฝากปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย